หนึ่งร้อย กับ พันสองร้อย คุณเลือกอะไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ มีคำที่นิยมกันตอนนี้เขาบอกว่าคุณจะเลือกเขาก็ได้นะ เขามี ห้าร้อย แต่เขาสามารถให้คุณได้แค่ร้อยเดียว กับถ้าเกิดคุณเลือกฉัน ฉันมี ห้าร้อย แต่ฉันสามารถทำให้คุณมีได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย นั่นหมายความว่าการเลือกคบคนนะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ซึ่งหน้าทุกคนอาจจะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดดูลึกๆเข้าไป ถ้าเกิดใครมีคุณสมบัติที่เป็น Master Connector เขาจะเป็นแม่เหล็กดึงดูด มีทรัพยากร มีความสามารถ มีเครือข่ายที่สามารถที่จะระดมและรวบรวมได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถทักษะและการร้องขอแต่ละโอกาส คนที่มีความสามารถในระดับนี้จะต้องมีความรู้ความชำนาญ มีทักษะ มีเครือข่าย และต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบุคคลภายนอกพอสมควร ถ้าท่านจะคบใครสักคนหนึ่ง อย่าไปเสียเวลาคบกับคนแค่ร้อยเดียว จงคบคนที่เป็น Master Connector ท่านจะได้กลับมามหาศาลอย่างที่ท่านประเมินไม่ได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ